นะครับ กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับร้านเรานะครับ Th Com นะครับปล่อยพระ เช่าบูชานะครับใน Shopee และ Lazada ครับรับประกันแท้นะครับ 100% ทุกองค์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อทองนะครับสุทธสีโลนะครับ หรือว่าหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับเนี่ยครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ หลวงพ่อทองนี่ก็ไม่น่ามีใครไม่รู้จักนะครับ ศิษย์เอกนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับอดีตพระเกจิชื่อดังนะครับระดับประเทศนะครับ นี่ครับไม่น่ามีไม่มีคน ไม่รู้จักไม่น่าจะมีนะครับคนไม่รู้จักเนี่ย พยัคฆ์สถานปฐพี2นะครับ อันนี้ก็รุ่น หรือว่าเรียกว่ารุ่นเสือคาบดาบ2นะครับนี่ครับ พยัคฆ์สถานปฐพีนะครับนี่ครับเลข2ก็เป็นซีรีส์พระเครื่องนะครับยอดนิยมนะของพระสมัยใหม่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับเป็นรุ่น หนึ่งในรุ่นที่ใครเป็นสายหลวงพ่อทองก็ต้องรู้จักนะครับเสือ2จะย่อๆว่าเสือคาบดาบ2นะครับ มาชมกันเลยแล้วกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ผมจะนำมาปล่อยให้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนี่ยครับ <coughs> รายการที่2นะครับ เป็นเนื้อเงินลายธงชาตินะครับดูครับความสวยงามเนื้อเงินแท้นะครับเนื้อเงินแท้เนี่ยลงยา ลายธงชาตินะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ เนี่ยครับ เลขโค้ดน่าจะ34นะครับนี่ครับเลขโค้ด34ด้านหลังเป็นเสือ1ตัวนะครับ เดี๋ยวพามาชมเหรียญก่อนนะครับก่อนจะ เผื่อใครสนใจนะครับเผื่อจะได้ตัดสินใจนะครับเช่าซื้อนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้ก็ยอดนิยมเอามากนะครับเนี่ยครับใน ใครที่เล่นเช่าหาพระเครื่องหลวงพ่อทองในช่วงนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ปรับแสงนิดนึงครับ เนี่ยครับ เนื้อเงินนะครับเนี่ยจัดสร้างน้อยแล้วก็หายากนะครับ โอ้โห เป็นพิมพ์ทรงเสมานะครับเหรียญนี้เสือ2แล้วก็เป็นหลวงพ่อทองก็เป็นครึ่งองค์นะครับเนี่ยครับลงยาจีวรนะครับ นี่ครับ ลายธงชาตินะครับ มาชมเหรียญกันเลยนะครับ แสงน้อยไปหน่อย นี่ครับ โอ้โห ก็เป็นเหรียญที่แกะหน้าหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อทองได้เหมือนมากนะครับแล้วก็สวยงาม นี่ครับ ผมชอบตรงลงยานี่ครับโอ้โห อันนี้ก็จัดสร้างโดยนักสร้างพระชื่อดังนะครับพงพาวครับพงพาวพระเครื่องนะครับ เป็นนักจัดสร้างอยู่ที่โคราชเลยครับนครราชสีมาเลยนะครับ เป็นสายโคราชนะครับ นี่ครับ ดูรายละเอียดครับ งานลงยานะครับ เนื้อนี้ก็ยอดนิยมมากครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเป็นเนื้อบนนะครับ เป็นเนื้อที่หายากนะครับ จัดสร้างน้อยกว่าเนื้อธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่ครับ งานเสือคาบดาบนะครับ ด้านล่างนะครับ ต้องมีนะครับเสือคาบดาบเนี่ยเป็นลายเซ็นของรุ่นนี้เลยนะครับ สวยครับ ดูลายกระหนก นี่ครับ ผมชอบตรงกระหนกการแกะพิมพ์ตรงนี้ครับ สวย โอ้โห งดงามครับ เนี่ยลงยาจีบอลด้วยนะครับ ชมความสวยของเหรียญด้านหน้าแล้วครับ มาชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นเสือหนึ่งตัวนะครับ พิมพ์เนี่ย เป็นเสือแค่ตัวเดียว เสือคำรามนะครับ นี่ครับ ชมด้านล่างหลวงพ่อทองนะครับ นี่ครับ สุทธสีโลนะครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ จัดสร้างปี 64 นะครับ นี่ครับ 2564 นี่ครับ แล้วก็มียันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมีโค้ดนะครับ ทอทงนะครับ โค้ดทองนะครับ โค้ดของหลวงพ่อทองนะครับ นี่ครับ พระแท้นะครับ การันตีครับ อำนาจโชคลาภบารมีนะครับ หมายเลข 34 นะครับ หมายเลข 34 เนี่ย สวยงามนะครับ คมชัดชัดเจนทุกจุดนะครับ เนื้อเงิน นะครับ ขาวสวยมากนะครับ เนื้อเงิน โอ้โห ผมชอบมากนะครับ ก็ถ้าใครเล่นสายหลวงพ่อพัดอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่าราคาแล้วก็ความนิยมเนี่ย ซีรีส์เสือคาบดาบนี่ระดับไหนนะครับ โอ้โห คือเอาง่ายๆใครเล่นพระเครื่องพระใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องมีครับ ซีรีส์นี้ ซีรีส์เสือคาบดาบ เนี่ยครับ ผมชอบมากครับ แกะหน้าแกะลายกระหนกได้สวยงามนะครับ รุ่นเสือคาบดาบ ฝีมือพงพร้าวพระเครื่องนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ การันตีความสวยงาม เนี่ยครับ เนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อเงินแท้ สวยนะครับ เหรียญค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ตามสไตล์เนื้อเงินนะครับ ใครที่เป็นชอบสะสมนะครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้พระเครื่องนะครับ ก็ต้องมีนะครับ สายหลวงพ่อทอง ครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ เนื้อเงินแท้นะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ <coughs> เปิดเช่านะครับ ใน Shopee และ Lazada นะครับ ในราคา 2,990 บาทนะครับ 2,990 บาทสำหรับเนื้อที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เป็นเนื้อยอดนิยมนะครับ แล้วก็เก็บทำราคาได้สบายครับ ราคาเนื้อเงินเสือ2หลวงพ่อพัดนะครับ ก็โอ้โหราคาไปเกือบหมื่นแล้วนะครับ แพงมากนะครับ หลวงพ่อทองก็น่าจะตามไปนะครับ หลวงพ่อทองนี่ก็แพงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูความสวยงามนะครับ โอ้โห สุดจริงครับ อ้าวใครชอบก็จัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ลิงก์Shopee แล้วลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างนะครับ ไว้ด้านล่างคลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ ใครสนใจก็เช่าหาบูชาได้ครับ เก็บเงินปลายทางได้ครับ รับประกันพระแท้ 100% นะครับแล้วก็ รับประกันได้รับสินค้า 100% ครับ ใครสนใจเช่าหาได้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะมีพระเครื่องครับหลากหลายเกจิมาให้รับชมแล้วก็มาปล่อยเช่าบูชาด้วยนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องแล้วก็รักพระเครื่องแบบผมนะครับขอบพระคุณมากครับที่มารับชมครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ